สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจากเดนมาร์กอีกรอบค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อกี้ที่พี่โทรมาใช่ไหมครับจากเดนมาร์กใช่ไหมครับอันนี้ผมเรียนสายคุณอะไรครับ
ค่ะได้ยินไหมคะ คุณปุ้ยค่ะ
คุณปุ้ยใช่ไหมครับจากเดนมาร์กโอเคคุณปุ้ยว่าไงครับ
จ้ะพอดีเพิ่งซื้อที่นะคะ มันกว้าง13เมตรกับยาว20เมตรนะคะ
กว้าง13ยาว20เมตรครับ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้อยากทำบ้านสองชั้นแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะแต่ว่าเป็นพื้นที่ต่างจังหวัดนะคะได้ส่งรูปบ้านพื้นที่บ้านให้ไปทาง Messenger ดูแล้วค่ะ
อ๋อ ครับผม คุณเป้มีคำถามอะไรครับตอนนี้
ก็คือ
จะเริ่มยังไงใช่ไหม
มันปัญหาอยู่ที่สระน้ำนะคะใช่ค่ะเพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ๋อได้เลยครับคุณเป้อันดับแรกใช่ไหมครับเมื่อเรารู้ขนาดของที่ดินเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย boundary ของที่ดินเนี่ยครับกว้าง13ลึก20ใช่ไหมครับเราก็มาสำรวจก่อนว่าความต้องการของเราเนี่ยครับมันมีอะไรบ้างอย่างเช่นเรามาดูก่อนว่าเราต้องการ
ค่ะ ก็ มีหัว
ที่จอดรถกี่คัน
สองคันค่ะ
ที่จอดรถ2คัน ห้องนั่งเล่นต้องการไหมต้องมีเนาะ
ห้องนั่งเล่นค่ะห้องโถงใหญ่
ห้องโถงใหญ่เนาะ ต้องมีห้องนอนกี่ห้องครับ
ใช่ค่ะ ห้องนอนสามห้องค่ะจะเป็นขออยากได้เป็นชั้นบนสองห้องแล้วก็ชั้นล่างห้องหนึ่งนะคะ
ครับชั้นบน2ห้องชั้นล่างห้องหนึ่งโอเค
ค่ะ
จะมีห้องอะไรอีกครับ
แล้วก็มีห้องครัวค่ะ
ห้องครัวโอเค
ห้องครัวนี้อยากได้แบบพื้นที่กว้างหน่อยค่ะชอบครัวกว้าง
พื้นที่กว้างหน่อยโอเคเสร็จแล้วเนี่ยครับเบื้องต้นนะครับเรารู้ฟังก์ชันทั้งหมดของเราเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องมาดูทิศทางของที่ดินของเราก่อนครับว่าทิศทางของเราเนี่ยถนนอยู่ตรงไหนนะครับทิศเหนือทิศตะวันออกทิศใต้อยู่ตรงไหนนะครับข้อดีข้อเสียของแต่ละทิศเนี่ยครับมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะอย่างเช่นทิศตะวันตกเนี่ยมันก็จะร้อนมากๆทิศใต้เนี่ยลมแรงมากๆนะครับทิศเหนือเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีอาคารขึ้นมาบ้างมันก็จะทำให้เงาของพระอาทิตย์เนี่ยครับที่วนมาทางทิศตะวันตกเนี่ยมันพาดไปทำให้บ้านล่มและทำให้บ้านใช้มุมในทางทิศเหนือได้อะไรแบบนี้ครับพอได้ฟังก์ชันทั้งหมดเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยครับและอาจจะต้องดูข้อกฎหมายก่อนอันดับแรกถ้าสมมุติว่าขนาดที่ดินของเรากว้าง13เมตรเนี่ยครับเวลาเรามาวางผังบ้านเนี่ยครับระยะล่นจากแนวเขตที่ดินเนี่ยถ้าเราจะมีช่องเปิดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องเซต2เมตรนะฮะแต่ถ้าเราไม่มีช่องเปิดเนี่ยเราทำได้1เมตรนะครับพอเราได้ฟังก์ชันแบบนี้เรียบร้อยมาแล้วนะครับเราก็ค่อยๆเอาฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยมาจัดลำดับว่าเอ้ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยไอ้ที่จอดรถน่ะมันติดถนนในฝั่งไหนจอดรถแบบไหนเสร็จแล้วพอจอดรถเสร็จเราจะเดินไปห้องอะไรก่อนเราลองหลับตาแล้วลองจินตนาการว่าเอ๊ะจากที่จอดรถเราเนี่ยแขกมาปุ๊บจะเดินไปห้องนั่งเล่นก่อนแล้วเสร็จแล้วห้องทานข้าวอาจจะอยู่ติดกับห้องนั่งเล่นหรืออาจจะถูก
ค่ะ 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 ค่ะ
split แยกกันออกมาอะไรแบบนี้ครับให้เรามองจินตนาการแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อยๆลากมาเป็นโครงมีบันไดอยู่มีทิศทางของห้องนอนชั้นหนึ่งอาจจะมี1ห้องเนาะห้องนอนชั้น2อาจจะมี2ห้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆมาประกอบรูปร่างกัน
ค่ะ คุณมิ้นช่วยดูแบบให้หน่อยได้ไหมคะพอดีได้ส่งไปทาง Messenger แล้วค่ะแบบบ้าน
อ๋อส่ง
ว่าโอเคไหมคะ
อ๋อทำส่งมาแล้วใช่ไหมครับโอเคโอเค
ใช่ค่ะส่งไปทาง Messenger แล้วก็มีส่งพื้นที่บ้านตัวจริงๆนะคะส่งไปด้วย
อ๋อ
ว่าบ้านตั้งลักษณะไหน แต่ว่าบ้านที่ซื้อน่ะจะติดกับแม่แม่บอกว่า5 คูณ 10มันก็เป็น5 วาคูณ 10ต่อคะหนูก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
อ๋อ ไม่เข้าใจเรื่องตารางวากับตารางเมตรใช่ไหมสมมุติว่าที่ดินของคุณปุ้ยเนี่ยครับหน้ากว้าง13หรือ20ใช่ไหมครับอันเนี้ยมันเป็นเมตร
กว้าง 13ค่ะ
เมตรใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะเมตร
13คูณ20มันคือ260ตารางเมตรให้เอาเลข13เนี่ยครับคูณ20เลยครับอันนี้เป็นตารางเมตรเนาะเป็นตารางเมตรก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หารด้วย4ครับพอเราหาร4ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้65ตารางวา4ตารางเมตรเท่ากับ1ตารางวาเป็นหน่วยที่ขนานกันส่วนใหญ่หน่วยวาเขาจะใช้กับที่ดิน
ค่ะ
อย่างเช่นสมมุติว่าเราซื้อที่ดินเนี่ยเขาจะเรียกเป็นตารางวาที่มันหายไปเป็นตารางวาเนี่ยเราจะได้ยืนยันกับเขาถูกเนาะ เพราะว่าในเมืองเนี่ยครับเขาขายเขาซื้อขายกันเป็นตารางวาพอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอันดับต่อมาเนี่ยคุณปุ้ยเนี่ยต้องหาแบบก่อนแบบที่จะมาก่อสร้างบนที่ดินเราวิธีการได้มาซึ่งแบบเนาะมันก็มีอยู่2-3วิธีวิธีแรกคือไปเอาแบบฟรีจากเทศบาลจากอบตตรงนี้เขาจะมีแบบที่เป็นแบบเพื่อประชาชนเลยเอาไว้แจกฟรีเลยแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเนี่ยสามารถออกเอกสารทำอะไรพวกนี้เพื่อไปก่อสร้างได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะแต่ ค่ะ ค่ะ
วิธีที่2เนี่ยครับคุณเป้อาจจะต้องหาคนออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาปนิกคนไหนรายละเอียดตรงนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายของเขานะครับเสร็จแล้วเนี่ยครับคุณเป้อาจจะต้องลองศึกษาเรื่องพวกขนาดของห้องขนาดของบ้านเนี่ยมีความรู้ไว้เบื้องต้นก่อนเพื่อจะได้คุยกับเขาได้รู้เรื่องนะครับว่าห้องเราต้องการกว้างคูณยาวขนาดเท่าไหร่ลองซื้อตลับเมตรนะครับลองมาดึงดูว่าในขนาดที่เราต้องการเนี่ยถ้ามันเป็นห้องนอนเราเนี่ยครับยาวขนาดนี้มันพอสำหรับเราไหมอันนี้คือในกรณีถ้าเราใช้ผู้ออกแบบเนาะแต่ถ้าเราอยากได้บ้านสำเร็จรูปเนี่ยส่วนใหญ่เราก็ไปเดินตามอบตพวกนี้เขาก็จะมีแบบสำเร็จรูปให้เราแล้วนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะพอดีแฟนเขาออกแบบได้เพราะว่าบ้านที่อยู่ปัจจุบันเขาเป็นคนออกแบบเองก็เลยออกแบบนิดๆหน่อยๆออกไปแล้วก็ส่งไปให้พี่มิ้นละค่ะดูว่าโอเคไหมว่าในลักษณะบ้าน65ตารางวาเนี้ยสามารถสร้างได้ไหมรวมกับสระน้ำ
แล้วก็มา อ๋อ โอเคโอเคได้ได้ครับ
เพราะว่าคุยกับแม่ไว้อยู่ว่าแม่บอกว่าสร้างล้ำมานิดๆที่แม่ก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าแม่กับพื้นที่กับแม่หนูว่าติดกันเลย
โฉนดเป็นแปลงเดียวกันไหมครับ
คนละอันค่ะโฉนดไม่ใช่อันเดียวกันแต่ว่ายังมีปัญหาเรื่องโฉนดก็คือหนูยังไม่ได้เป็นโอนชื่อหนูเพราะว่าหนูยังไม่ได้กลับไปเมืองไทยก็เลยแบบว่ายังไม่ได้ศึกษารายละเอียดกันว่าเพราะว่าใบโฉนดอยู่กับหนูแล้วแต่ว่าชื่อยังเป็นของเจ้าเดิมอยู่
อืม อ๋อครับโอเครีบๆไปโอนให้เรียบร้อยนะครับเรื่องโฉนดเพราะว่าถึงเราถือโฉนดไว้เนี่ยครับแต่ธุรกรรมมันจะมีต้นขั้วของโฉนดเนาะต้นขั้วของโฉนดเนี่ยเขาจะยืนยันไว้เวลาเราไปแจ้งหายไปคัดใหม่เนี่ยมันก็สามารถคัดใหม่ได้เลยนะครับต้อง
ค่ะ เป็นปัญหาเรื่องตอนนี้ก็คือโควิด <laughs> ยังไปไหนไม่ได้
โควิดใช่ไหมเดินทางไม่ได้ ได้ไม่เป็นไรเล่าไว้ก่อนเล่าไว้เป็น concept ว่าถ้าสมมติกลับมาปุ๊บเนี่ยไปเปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้วแต่ถ้าเราต้องการจะสร้างบ้านล้ำเข้ามานอกเขตที่ดินอย่างเงี้ยครับเวลาขออนุญาตก่อสร้าง
ค่ะ
คุณปุ้ยอาจจะต้องใช้ที่ดินทั้งสองแปลงเลยเพื่อขออนุญาตก่อสร้าง
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าที่ดินทั้งสองแปลงเนี่ยครับมันเกิดมีบ้านอยู่นะครับบ้านเนี่ยต้องห่างกันอย่างน้อย4เมตรนะครับสิ่งปลูกสร้างเนี่ยทั้งสองอาคารเนี่ยที่อยู่ในที่ดินแปลงเดียวกันที่ขออนุญาตเนี่ยครับต้องห่างกันอย่างน้อย 4เมตรนะครับถ้ามันมีบ้านพักอาศัยอยู่เนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับให้เป็นไอเดียอย่างนี้ก่อนอันดับแรกนะครับให้ไปเช็คโฉนด
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคพอเรารู้ในเรื่องของขนาดเสร็จเรียบร้อยเนาะอาจจะต้องเอาราคาค่าก่อสร้างที่เราเตรียมไว้ในใจอะครับประเมินดูก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตั้งใจให้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
1.5 ล้านละค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเพราะว่าถ้าจะสร้างจริงๆมันไม่ถึงล้านนะคะแต่ว่าแฟนเผอิญว่าแฟนอยากได้สระน้ำมันก็เลยมันเนี่ยแหละมันมาเกี่ยวอยู่ตรงสระน้ำนี่แหละค่ะพี่
ไม่เป็นไรครับตัวสระว่ายน้ำเนี่ยครับ
เรื่องของเรื่องคือไม่แฟนไม่อยากได้สระน้ำแต่ว่าแกน่ะอยากได้สระว่ายน้ำหนูก็เลยคิดว่าการที่จะดูแลสระว่ายน้ำมันก็ยากหน่อยเพราะเราไม่ได้อยู่ที่นู่นด้วย
ครับ
แล้วคนที่อยู่ที่บ้านก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องสระว่ายน้ำด้วยมันก็เลยคิดหลายๆปัญหาว่าถ้าทำสระว่ายน้ำมันจะเป็นปัญหาไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่าสระว่ายน้ำมันก็ต้องมีประตูเลื่อนปิดเลื่อนเปิดนะคะ
ใช่
เวลาไอ้เนี่ยเพราะว่ามันไม่มีคนอยู่เพราะว่าเขาไม่อยู่เพราะเราไม่ได้อยู่นู่นตลอดไงคะ
ครับ ครับ ถ้ามีสระว่ายน้ำก็ต้องดูแลเนาะ มันจะมีระบบแบบ
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนผ้าใบอ่ะคลุมปิดสระว่ายน้ำไว้ตรงนี้ก็สามารถมาช่วยดูแลได้
ใช่
แล้วเราก็เปิดพวกบ่อกรองหรือว่าใช้พวกตัว
ใช่ค่ะ
robot อ่ะในการทำความสะอาดอะไรพวกนี้ไปนะครับก็ทำได้อย่างนี้
ใช่ค่ะมันลำบากตรงนี้แหละค่ะมันคิดหนัก
ผม <coughs> ใช่ ใช่ใช่อันดับแรกนะครับเวลาถ้าสมมุติเรา มีไอเดียแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ย ผมจะแนะนำคุณปุ้ยว่าให้เราอ่ะลองเอาราคางบก่อสร้างของเราอะครับตั้งก่อน สมมุติว่าเราแยกกันเป็นสองส่วนเนาะส่วนบ้านกับส่วนสระว่ายน้ำ
ค่ะ
แยกกันก่อนนะ
ค่ะ
สมมุติว่าเราอาจจะสร้างคนละทีหรือว่าสร้างพร้อมกันก็ได้แต่แยกเป็นสองก้อนกัน
ค่ะ
งบอยู่ประมาณ1.5 ล้านกลมๆใช่ไหมครับสระว่ายน้ำเนี่ยครับมันอาจจะต้องคำนวณแยกออกไปเลยนะครับเพราะว่าราคาประเมินต่อตารางเมตรเนี่ยมันอาจจะเห็นไม่ชัดขนาดนั้นนะครับสมมุติว่าผมตี
ใช่ใช่
กลมๆก่อนว่าราคาบ้านเนี่ยอยู่ประมาณสัก1.2 ล้านเนาะลองสมมุติก่อนว่า
จ้ะจ้ะจ้ะ
เราแบ่งก้อนหนึ่งเป็น1.2 ล้านแบ่งสระว่ายน้ำสัก300,000นะครับ
จ้ะ
1.2 ล้านเนี่ยครับ1.2
จ้ะ
ล้านของคุณปุ้ยเนี่ยสามารถทำอาคารบ้านที่เป็นตัวบ้านเนี่ยครับเราลองหารหยาบๆนะหารต่อตารางเมตรเนี่ยตารางเมตรที่ใช้วัสดุราคาไม่ค่อยแพงมากหน่อยตารางเมตรละ12,000 บาท ราคาประเมินเนี่ยเป็นราคาไอเดียเนาะที่แบบเราตั้งขึ้นมาเพื่อว่าให้เห็นกรอบของบ้านปกติแล้วครับถ้าบ้านที่วัสดุไม่แพงมากก็จะเริ่มที่12,000
จ้ะจ้ะ
บาทถ้าบ้านที่มีวัสดุดีขึ้นมานิดนึงระดับกลางก็จะ15,000ถ้าระดับแบบพรีเมียมเลยก็จะ18,000หรือ20,000หรือ30,000อะไรเงี้ยครับก็เป็นกรอบของราคานะครับที่เราตั้งมาเพื่อเป็นตุ๊กตาในการประเมินก่อนนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าเราตั้งที่ราคา
ค่ะ
ราคาก่อสร้างของคุณปุ้ยเนี่ยที่ 12,000 บาท เพราะฉะนั้นนะบ้านคุณปุ้ยอะครับทั้งหมดอะรวมหมดแล้วห้องนั่งเล่นห้องนอน ห้องครัวต้องออกแบบไม่เกิน 100 ตารางเมตร นึกออกไหม
ค่ะ
100 ตารางเมตรก็คืออย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกอะเอากว้างคูณยาว
ค่ะ
แล้วก็รวมกันทั้งหมดได้100
ค่ะ
ตารางเมตร อันนี้คือพื้นที่บ้านของคุณปุ้ย
ค่ะ
ถ้าเกินปุ๊บเนี่ยราคาก็จะบวมขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ตามตารางเมตรที่มันบวมขึ้นมา
อ๋อ โอเค
พอได้ไอเดียแล้วใช่ไหม
อันนี้ราคาเริ่มต้น12,000ใช่ไหมคะ
ราคาเริ่มต้นของวัสดุทั่วๆไปเนาะที่อยู่ในท้องตลาด
ตาราง ทั่วไปใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าขึ้นมาหน่อยก็15,000
15,000ครับ ถ้าดีอีกหน่อยก็
เกรดกลางใช่ไหมคะ
เกรดกลาง
15,000
ครับ อันนี้คือเป็นแบบราคาประเมินคร่าวๆเนาะแต่ถ้าสมมติว่าคุณปุ้ยต้องการราคาที่มันเป็นราคาจริงๆอ่ะมันอาจจะต้องทำ
ค่ะค่ะ ค่ะ
BOQ ขึ้นมา ที่เรียกว่าราคากลาง ตัวนี้ครับมันจะเป็นราคาที่ประเมินจากของจริง
ค่ะ ค่ะ
ๆ เลย คุณปุ้ยใช้เหล็กไปกี่เส้นกี่กิโล
ค่ะ
ใช้กระเบื้องไปกี่ตารางเมตร ใช้ปูนไป
ค่ะ
กี่คิวอันนี้มันจะประเมินแบบจริง ๆ เลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
มันก็จะได้ราคาก่อสร้างจริง ๆ แล้วมันก็จะรู้ว่าสระว่ายน้ำราคาจริง ๆ เท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
พอได้ไอเดียแล้วเนาะว่าจะไปต่อยังไง
ค่ะ
เราเก็บข้อมูลไปก่อนว่าราคาตารางเมตรมันเป็นยังไงพื้นที่มันเป็นยังไงวัสดุมันเป็นแบบไหนนะครับ
ค่ะ
แล้วพอเรามีข้อมูลปุ๊บเนี่ยเราค่อยค่อยๆ
ค่ะ
generate มันออกมาเป็นบ้านเราครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีคำถามอะไร inbox มาถามได้เลย
ค่ะ
ผมจะเปิดไลฟ์สดแบบนี้ครับทุกวันพฤหัสเนาะนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้เลยได้เลย
ค่ะ
โอเค ลองเก็บข้อมูลไปก่อนเนาะ
ค่ะยังไงพี่มิ้นดูแผนไอ้แบบบ้านให้ด้วยนะคะที่ส่งไปนะคะ
อ๋อได้เลยครับ มีงานสวยๆ ถ่ายแชร์ลงเพจให้ดูบ้างนะครับ
ค่ะ
งานที่เดนมาร์กผมชอบมากเลย เวลาคุณปุ้ยไปเจองานสวยๆครับ
ค่ะ เอ่อ
ถ่ายมาฝากเพื่อนๆในเพจจะได้แชร์แลกเปลี่ยนไอเดียกัน
ค่ะ
ได้เลยครับคุณปุ้ยรักษาสุขภาพครับ
โอเคจ้าขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับเวลาเราจะสร้างบ้านเราอาจจะต้องไปดูเรื่องของข้อจำกัดต่างๆก่อนระยะร่นนะครับ งบประมาณในการก่อสร้างแล้วก็พื้นที่งานก่อสร้างนะครับ เราจะทำเป็นแบบออกมาได้ แล้วเราก็หาราคากลางไปหาผู้รับเหมาในการก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค